สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจเอกหนูพุทธคำเราคนจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวพี่กับน้องครับ หลังจากฝนติดต่อกันมาหลายมื้อครับ ฝนตกติดต่อกันมาหลายมื้อนะครับ ทีมงานเฮากะได้หยุดไปสองมื้อนะครับ ให้ว่าหยุดก็บ่หยุดดอก จอดนอนซื่อๆครับ อยู่หน้างานนะครับ มาทำการแต่งทางมื้อนี้นะครับ แล่นเที่ยวแรกๆ สบายบ่สบาย <laughs> โอ้ แล่นฉลุยเลย ฮึบฮึบนะครับ รถไถต้องเอาเที่ยวมาแต่ง ไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับ นี่ พอดีได้หินดิแดงๆมา ทำการแต่งทางครับ อยู่ที่บ้านคำสะอาดนะครับ ตำบลท่าค้อ อำเภอเบญจรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ งานโคกหนองนา 10 ไร่บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ฝนตกห่ำหลาย เฮ็ดไว้จังได๋ก็บ่ได้บัดนี้ <laughs> แล่นนำกันอยู่สองคันครับ วิ่งด้วยกันอยู่สองคันนะครับ ป๋าอ้วน แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นอ๊อบเอ๋อครับ นะครับ อ๊อบเอ๋อเป็นคนขับ อีกสองคันเอาไปซ่อมครับ <laughs> กลับบ้านไปซ่อม พังคันหนึ่งขาตั๊กแตนนะครับ ขาตั๊กแตนดำ แล้วก็คันหนึ่งลูกปืนปลายเกียร์นะครับ เอา นายช่างใหญ่กำลังทำการซ่อมอยู่นะครับ อยู่พุ้น ก็บ่ได้ไป อาจสิยังไกลแน่นะครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งทางขึ้นนะครับ เบิ่งการบืนขึ้น แต่ว่าผมแต่งทางดีแล้ว ก็บ่น่าสิมีปัญหานะครับ บ่น่าสิมีปัญหาในการขึ้นนะครับ วันที่ 18 ครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 18 เนาะ 18 เดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ธรรมดาเหมือนคู่ปีส่ำนี้ฝนบ่ทันตกเลยพี่น้อง มาปีนี้ฝนดีขนาดสำหรับอุบลราชธานีบ้านของผม เฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักดนบ่ได้ล่ะ เดือนสองเดือนแล้วพี่น้อง บ่ทันแล้ว <laughs> จักสิว่าจังใดนะครับ จักสิว่าจังใด มันบ่แล้วเนาะ ผมก็อยากแล้วอยู่ดอก ฝนตกมาเฮาก็ได้ออกซะก่อนนะครับ ตกออกมาแต่ละเทื่อก็แห้งๆนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ตั้งเครื่องสูบน้ำใหญ่ เครื่องสูบน้ำซิ่ง ขอบคุณเสี่ยวัดอ้ายทรายนะครับ ทำการเอาเครื่องสูบน้ำมาซอย เอาเบิ่งป๋าอ้วนขึ้นก่อน ได้บ่ได้ ติดบ่ติด เอา ไปได้สบายครับ สบายบ่ล่ะ สบายอยู่ โอ้ ไปแล้วครับ ทำการแต่งทางตลอดครับ เดี๋ยวแดดออกอีกจักหน่อย คันฝนบ่ตกมื้อนี้ก็คงสิสบายนะครับ แล่นได้สบาย โอ้ ไปแล้วรถไถผม หลิวเต๋หัว <laughs> บ่แม่นหลิวเต๋อหัวครับ ชื่อหลิวครับ หลิวเตะหัว ว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ย ถอยหลังลิงเลยครับ เอา นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ สำหรับผมใจของพ่อนะครับพี่น้อง พาพี่น้องติดตามผลงานทีมงานเฮานะครับ โคกหนองนา 10 ไร่นะครับ อยู่ที่บ้านคำสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดไปนำแต่งทางไปพร้อม รถไถคันนี้ก็คันใหม่ครับ <laughs> เจ้า MU 49 ครับ พอได้ดันพอได้ใส่พี่น้อง ไปแล้ว รถดำแล่นแค่สองคันครับ เอา ว่ากันไปมื้อนี้ละ เดี๋ยวสิไปทำการเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาอีก <laughs> เอา ไป ถอย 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 สองคันก็เฟี้ยวได้ครับพี่น้อง <laughs> มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อนะครับพี่น้อง ขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ที่ใช้บริการทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ ช่วงนี้อาจสิเห็นผมไปมั่วหน้าด่างอยู่ทางบั้งไฟนะครับ <laughs> ฤดูกาลบั้งไฟพี่น้อง ม่วนหลายมักหลายครับ มักหลายก็แม่นบั้งไฟนี่ล่ะ เอา นี่ครับ จูด ใส่ฮอดชื่อเจ้าของพุ้นเด้ ใส่ฮอดชื่อ หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพุ้นล่ะ จูดขึ้นไปครับ <laughs> จูด ไปย่ำเจ้าของไปจูดบั้งไฟนี่แหละ ฝนเลยตก โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็จักสิว่าจังไดเนาะ ใจมันมักเนาะ ตกเลยมันตกตัว <laughs> เอา ยังอยู่กับรถขุดซานี่ครับ ซานี่ SY 1354-10 นะครับ มุมมุมมุมมอมมอม เลอะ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 เทอะๆ ในยังหน่อย <laughs> กับทีมงานนะครับ สู้กันต่อไป กับทีมงานเฮาเฮ็ดโคกหนองนานะครับ แล้วก็ขอบคุณมือขับผู้ที่มาอยู่นำใหม่นะครับ มือขับผู้ที่มาอยู่นำใหม่เฮา มื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ ติดต่อมาแล้วนะครับ ว่ามื้ออื่นเจอกันอยู่หน้างาน เอา จัดไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ สำหรับทีมงานนะครับ ผู้ที่สิมาอยู่ในครอบครัวเฮานะครับ เป็นทีมงานนี่สบายๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ มีงานมีการก็ไปเรื่อยๆ เอา เบิ่งงอบเอ๋อขึ้นก่อน ไปสบายๆ อีกเที่ยวหนึ่ง กันทางผ่านทางโอเค ผมก็สิไปหาซื้ออะไหล่รถก่อน โอ้ย บ่ได้บืนดอกพี่น้อง อย่าใส่หลายนะครับ ใส่หลายมันก็ขึ้นบ่ได้นะ เอาซ้ำให้ทางมันดีซะก่อน โอ้ย ไปแล้วสบายครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับ แบบนี้ก็โอเค สองคนกับป๋าอ้วน น้ำก็ออกครับ น้ำออกบ่อ นี่ น้ำไหลซิบๆ ครับ ใสดีขนาดแนมก็บ่เห็นหรอกพี่น้องเอ้ย หัวนี่เป็นหัวสปริงนะครับ <laughs> เดก้าหัวสปริงเลยครับ เอ้ย ถอย ถอย ป๋าถอย เวลาอาจจะยืนอยู่ไกลๆ แน่นะครับ อาจจะยืนอยู่ไกลๆ แน่นะพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับการเบิ่ง ถอยไปแล้ว นี่คือหน้างานนะครับ โคกหนองนา ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อนะครับพี่น้อง ภาพมุมสูงเพิ่นในไทยพี่น้องได้เบิ่ง สำหรับอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเกาะรูปหัวใจอยู่ตรงนี้นะครับ ผมบ่ทันได้ถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าขออนุญาตแต่งตกแต่งให้มันแล้วให้มันงามก่อนนะครับ สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันสิงามสิดีส่ำใดนะครับ สำหรับโคกหนองนาทีมงานเฮาเฮ็ดให้พี่ให้น้องนะครับ เฮ็ดให้อ้ายให้ชายให้เสี่ยเพิ่น ขอบคุณเพิ่นที่ใช้บริการเฮาตลอดนะครับ <laughs> เอานะครับ เสี่ยเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปบ่ <laughs> เบิกเงินเติมน้ำมันแหน่เด้อติ <laughs> เงินเริ่มเบิดแล้วพี่น้อง เงินเติมน้ำมันเริ่มเบิดครับ โอ้ย นะครับ เอา ยกลำบากเปิดเครื่องปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ ฝนก็มาเร็วเสียเหลือเกิน ก็ให้กำลังใจทีมงานรถแมคโครนำกันนะครับ เบิดสุหม่องสุบ่อนนะครับ เบิดสุคน ก็เอาสู้ๆ เท่านั้นละเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่สู้ก็บ่แล้ว คันบ่สู้ก็บ่จบนะครับ บ่สู้ก็บ่มีเงินมีทองใช้ค่างวดเพิ่น เอา มาป๋ามา ขึ้นได้สบายอยู่ดอก ก็อาจสิมึนๆ แน่นะครับ แต่ว่าถ้าแดดออกก็คงจะโอเคนะครับพี่น้อง ถ้าแดดออกก็คงจะโอเคอยู่ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกกันละ แต่ว่าก็ โอ้ ค่ำแล้วนะครับ 15 นาฬิกากับอีก 15 นาที โดยประมาณนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ อัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิป ให้พอได้เป็นกำลังอกกำลังใจของทีมงานนะครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ